น้องพลอยพี่พลอยทางนี้ค่ะ เออเก่ง
ทางนี้
ให้พี่พลอยค่ะให้พี่พลอย อันนี้ค่ะ ไม่เอานะคะพี่พลอย ไม่เล่นนะคะ
ดึงส่งไม่บีบ่ได้เด้ส่งเฮียลงหัน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่เก็บไว้ก่อน
ก้อนที่ย่างกับมึง <laughs> มือถือถ้วยสองถ้วยส่งเฮียแล้วกันจักสิเอาหยังได้วันนี้ <laughs>
แค่เดียว
โอ้กินข้าวเหรอลูกนี่เรียนน้องหันเหรอ ตาช่วยด้วยตา
เป็นอะไรลูก
โอ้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 ระวังนะ โอ้กินข้าวเหรอลูกอ๋อกินข้าวนะไหนเปิดได้ไหมอ่ะ อ่ะเอาเปิดกล่องข้าวเอากินข้าวหน่อย กินข้าว เขาขึ้นได้แล้วพี่น้องขึ้นแล้วก็ลงได้พร้อม ทดลองหลายเทียแล้วบ่ตก ร้อนแล้วมันร้อนเปิดแอร์เลยรอเย็นเลยเปิดแอร์ปิดประตูก่อนนะ
มา
นี่เขาไปกันเอาเอาเอา
กิน <laughs> อร่อยไหม โอ้ย เว้ยอย่าจะเอาออกมาอย่างนี้เอาออกมาไม่ต้องเอาออกมาเยอะเอาออกหน่อยเดียวลูก เนาะ ร้อนผมเปียกเลยดูน้อง
ดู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 
ทานาง
ดูดูดู
น้องทานางกิน <laughs> พวกทานางพวกทานางไอทิดก่อย <laughs> ทานางไอทิด กับทานางไม่สวย
ดูนะดูไปไป
อ่ะดูไปดูไปดูไปนะดูไปนะดูไปนะ ดูไป
ยิงไกลไป
เออกินยาไปนะอร่อยไหมคะมะขาม ขอบคุณนะคะมะขามที่ให้น้องเฟดได้กินกิน กินน้ำไหมยายเอาน้ำมาให้น้ำมีไหนนะเดี๋ยวยายให้นะ เหนื่อยละ ขอเองท่านได้อาบน้ำดิ เจ้าว่า
ไอ้กิน
โอ้ยเฮียดังลูกคอยออก เหนื่อยอะลูก กำลังดีมาก
ไงกินเนี่ย
อร่อย
เรียงมา
อร่อย อร่อยกินข้าวอร่อย เอออร่อยกินข้าวอร่อย กินน้ำด้วยนะลูกนะ
โอ๊ย
โอ้ย <laughs> มีการโอ้ยด้วยเหรอลูก โอ้ยอย่าไปคล้ายเข่าใส่หันไว้แล้วเนาะ โอ้ย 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 หัวใจเหรอลูก หัวใจเหรอน้องเพชรน้องพลอย หัวใจขอบ
เขียว
อืมขอบคุณค่ะ
เขียว
ขั้นแควขอบคุณค่ะก่อน พี่น้องน้องพลอยพูดสิ
เนี่ย
อืม
เกียวเนี่ยกี่ใบนะ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้าโอ้ยเฮียลูก
เขียว เขียว
โอ้เคล็ดแควเคล็ดแควเคล็ดแคว เที่ยงแล้วยังไม่นอนเปลี่ยนเวลาเว้ย no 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 เปลี่ยนเวลานอนแล้ว ชู่อยู่ไหนไม่รู้ ชู่หมด no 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 ถ้าไม่กินอย่าเล่นนะ ถ้าไม่กินอย่าเล่นนะ โอเคไหม
นี่คือบัต
ยังมันไหลแต่โน ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อ <laughs> ก็บอกคอยเด้ เป็นภาชาเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นแล้วเนี่ยเนี่ย กินข้าวสิลูกกินซะ เขาก็บักขามนี่แหละ แนวมันไงกินเข้าไปเออเออ เออ เออกินเออ